สวัสดีครับ ทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับรู้ทันหุ้นภาคเช้าวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้น 0.98% เป็นไปตามคาดนะครับ โดยมีแรงหนุนจากแรงเก็งกำไรหุ้นกลุ่มการบริโภคนะครับก่อนหน้าการลงมติเลือกนายกคนใหม่ซึ่งตลาดเนี่ยมองว่ารัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยน่าจะทำงานในระยะสั้นๆเพียง 4 เดือนแล้วก็เร่งออกมาตรการกระตุ้นการบริโภคในช่วงปลายปีนะครับ ในขณะที่ภาพรวมฟันฟลอในตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเป็นบวกนะครับสะท้อนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่อ่อนแอมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับในวันนี้นะครับวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะครับมุมมอง SET Index มองเป็น sideway up ต่อนะครับปัจจัยการลงทุนวันนี้เนี่ยยังเป็นบวกอยู่นะครับประการแรกนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกคนที่ 32 ของไทยได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแล้วเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็การฟอร์มทีมครม.เนี่ยน่าจะเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับทีมกลยุทธ์มองว่า line up ของรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังซึ่งได้ลูกหม้อของคลังอย่างดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมธนารักษ์รวมทั้ง sentiment ของหุ้นกลุ่มพลังงานซึ่ง มีโอกาสสูงที่อดีตผู้บริหารของปตท.คือคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์เนี่ยจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานประเด็นเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นบวกกับ sentiment ของตลาดนะครับ นอกจากนี้เนี่ย โครงการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างโครงการคนละครึ่งก็มีโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า พัฒนาการในเรื่องของการเมืองแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเป็นบวกพอสมควรในวันนี้นะครับ ส่วนปัจจัยต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับค่าเงินบาทแล้วก็สกุลเงินอื่นๆในเอเชียเนี่ยแข็งค่าขึ้นชัดเจนนะครับสะท้อนการอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็การร่วงลงของ bond yield เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงประมาณ 20,000 คนนะครับ ต่ำที่กว่าที่ consensus คาดที่ 75,000 เนี่ยค่อนข้างมากนะครับส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยสัญญา Fed Fund Future เนี่ยให้น้ำหนักเฟดลดดอกเบี้ย 3 ครั้งก็คือในการประชุมที่เหลือของปีนี้อีก 3 ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยทุกรอบนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงในเอเชียในวันนี้เนี่ยดูดีขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ พบกับคุณสุโชติในหุ้นเด่นวันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
สวัสดีครับเข้ามาที่ส่วนถัดไปนะครับก็อย่างที่คุณรักพงศ์พูดเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้การฟอร์มทีมของรัฐบาลใหม่เนี่ยดูแล้วภาพรวมต่างๆเนี่ยกระแสที่ออกมาเนี่ยดูดีขึ้น นะดูดีขึ้นนะครับก็เรียกว่ากระแสตอบรับโดยเฉพาะในเรื่องของด้านเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างออกมาดูดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองไปที่ในเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับที่น่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวกลับขึ้นมาหลังจากที่ผ่านมานี่คือตกดิ่งเลยนะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มที่จะผ่านจุดต่ำสุดแล้วล่ะถ้าดูทรงนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยขอมาไฮไลท์ที่หุ้นในกลุ่มที่เชื่อมโยงกับความเชื่อมั่นผู้บริโภคกันเป็นหลักนะครับมาดูตัวแรกก่อนก็คือตัว Home Pro นะครับตัวที่2คือตัว CPALL นะครับที่เชียร์ไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว Advice นะครับตัวนี้ขอหยิบกลับขึ้นมาเชียร์อีกทีหนึ่งก็เล่น story ตัว iPhone 17 นะครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับสำหรับตัว Home Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะครับหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ฝ่าย research เราเชียร์กันไปก่อนหน้านี้เราหุ้นขึ้นมาดีๆอย่างพวกอย่างตัว AP ศุภาลัยเนี่ยนะครับผมมองว่าน่าจะตรงแล้วล่ะนะครับเราน่าจะมาถูกทางนะครับก็คือภาพของ Demand Supply บ้านเนี่ยน่าจะเริ่มสมดุลดีขึ้นนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์น่าจะผ่านจุดต่ำสุดนะฮะครึ่งปีหลังกำไรน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกแล้วก็ปีหน้าน่าจะเห็นภาพที่เริ่มนิ่งขึ้นสำหรับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับประกอบกับนะครับรัฐบาลใหม่มาความเชื่อมั่นกลับมานะครับตรงนี้เป็นส่วนที่2นะส่วนแรกคือ demand supply บ้านเริ่มสมดุลนะครับส่วนที่2ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเริ่มกลับมานะส่วนที่3คือการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะซึ่งถ้าลดอย่างเดียวไม่มีผลนะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไปแต่ถ้าลดแล้วความเชื่อมั่นมา supply นิ่งอย่างนี้เนี่ยกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะดูดีขึ้นนะครับจะดูดีขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยกลุ่มอสังหาหุ้นมันขึ้นมาแล้ว นะครับผมก็เลยอยากมาดูที่ตัวที่เชื่อมโยงอย่างตัวหุ้นในกลุ่มค้าปลีกที่เป็นวัสดุก่อสร้างนะหรือของตกแต่งบ้านนะฮะตัวหนึ่งที่วันนี้ฝ่าย research เราปรับในส่วนของตัวราคาเป้าหมายขึ้นมานะแล้วก็มองว่าน่าสนใจคือตัว Home Pro นะตัว Home Pro นะครับแน่นอนนะฮะไตรมาสที่ 3 เป็น low season ฝนตกนะครับแต่ไตรมาสที่4เนี่ยพอดีกับรัฐบาลใหม่มาแล้วก็บ้านเนี่ยน่าจะขายดีน่าจะมีโอนโครงการใหม่กันเยอะนะไตรมาสที่4นะครับผมก็มองว่าไตรมาสที่4เนี่ยน่าจะเห็นผลประกอบการที่ฟื้นขึ้นมาค่อนข้างดีของตัว Home Pro จนต่อเนื่องจนถึงไตรมาสที่1นะครับเสร็จแล้วมาดู valuation นะครับ valuation ตัว Home Pro เนี่ยคือ balance sheet แข็งนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับขณะที่นะครับ balance sheet แข็งนะครับแต่ forward PE เขาต่ำกว่าเพื่อนนะตอนนี้ forward PE ตัว Home Pro นะครับ 16.4 เท่าบนประมาณการใหม่ของเราวันนี้นะครับออกบทวิเคราะห์ไปนะครับขณะที่พวกดู Home Global นะครับบนประมาณการใหม่วันนี้เช่นกันนะครับ forward PE ปีนี้เนี่ยเฉลี่ยประมาณ 20 เท่า นะฮะดู Home Global เฉลี่ย 20 เท่า Home Pro 16นะแล้ว 16 เท่าเนี่ยเป็นลบ 2 SD ของเขานะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้ Home Pro เทรดอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูกพอสมควรแม้ว่าหุ้นจะขึ้นมาบ้างในช่วงที่ผ่านมานะครับ Dividend Yield นะครับเฉลี่ยปีละ 5% นะครับ ตอนนี้นะครับราคาหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะการ sideway ขึ้นมาน่าจะลุ้นทดสอบค่าเฉลี่ย 200 วันได้นะครับแนวรับ 7.6 แล้วก็แนวต้าน 7.85 ถึง 8.1 ตรงนี้แหละโซนสำคัญนะผ่านได้ไอที่เป็นขาลงน่าจะเริ่มหยุดนะครับตรง 7.85 ถึง 8.1 นะครับถ้าผ่านไปได้ผมมองเป้าหมายแรกก่อนตรงบริเวณสัก 8.5 stop loss เผื่อผิดทางตรง 7.45 นะครับถัดไปนะในส่วนของตัว CPALL นะครับก็มองในเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่จะฟื้นตัวนี่แหละนะเป็นหลักสำคัญเลยนะฮะแล้วก็พอรัฐบาลใหม่เข้ามาก็คงจะคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะมาตรการแก้หนี้นะมาตรการแก้หนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีนัยสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าแก้หนี้ได้เนี่ยการบริโภคในประเทศจะกลับมาซึ่งถ้าการบริโภคกลับมาเนี่ยตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวตรงเลยเนี่ยก็คือตัว CPALL นะครับเพราะว่าเป็นของกินของใช้ทั่วไปที่เรียกว่าเดินเดินเข้าไปซื้อของกินของใช้กันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ forward PE นะฮะอันนี้ ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 16 เท่าคิดเป็นลบ 2 SD นะสำหรับตัว forward PE ตัว CPALL นะครับขณะที่กำไรเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าน่าจะเห็นภาพของการฟื้นของตัว consumption เพราะฉะนั้นกำไรครึ่งปีแรกคิดเป็น 55% ของประมาณการกำไรทั้งปีเนี่ย โดยปกติไตรมาสที่4เนี่ยจะพีคเลยและครึ่งปีหลังจะกำไรดีกว่าครึ่งปีแรกอันนี้คือเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าประมาณการมี upside forward PE 16 เท่าน่าจะ ต้องต่ำกว่านี้นะครับมาดูในส่วนของตัวราคาหุ้นบ้างนะครับแนวรับ 47 แนวต้าน 48.5 ถึง 50 เบรกผ่านไปได้มองเป้าหมาย
1 1951นะครับ stop loss เผื่อผิดทางตรง 46 เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยถ้าลองขีด trend line ลงมาเชื่อมจุด high 2 จุดนะครับจะเห็นว่าเมื่อวานนี้พยายามทดสอบพอดี ซึ่งวันนี้ผมว่าผ่านละนะครับผมว่าผ่านละถ้า test เราไม่ผ่านเนี่ยเมื่อวันศุกร์ต้องลงนะครับแต่อย่างนี้เนี่ยผมว่าวันศุกร์บวกได้เล็กน้อยอย่างนี้คือผ่านนะครับถัดไปนะครับตัว Advice นะครับ Story หลักก็จะเป็นเรื่องของ iPhone 17 แล้วก็สินค้ารองรับ AI ตัวใหม่ๆ ที่จะทยอยเปิดตัวนะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้กันนะครับ iPhone 17 นี่วันที่ 9 กันยานะคือวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็พวกสินค้า IT ต่างๆ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ที่น่าจะต้องมีcycle ของการเปลี่ยนรอบใหม่นะและ Advice เนี่ย ต้องบอกว่ารายได้หลักของเขายังเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะ แต่ iPhone เนี่ยกำลังจะเติมเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเพิ่งเปิด iStudio แบบ aggressive กันนะครับ ในส่วนของราคาหุ้นนะครับ valuation นะครับ ตอนนี้ forward PE 12.9 เท่าเท่านั้นเอง ถ้าไปเทียบกับพี่ใหญ่อย่างตัว Com7 เนี่ยคือถูกกว่าเยอะเลยนะครับ dividend yield 5.5%นะผมมองว่า valuation เขา laggard มากพอสมควรนะครับ แนวรับ 5.7 แนวต้าน 5.9 ถึง 6 เบรกผ่านไปได้เป้าหมายแรกมองที่ 6.2 นะ stop loss เผื่อผิดทางตรง 5.55 ถัดไปนะครับในส่วนของตัวอื่นที่เคยแนะนำกันก่อนหน้านี้นะครับ ก็ในส่วนที่ผมเชียร์ไปเมื่อสักครู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่ม consumption นะฮะจะเห็นนะฮะว่าไปทาง consumption จะเยอะนะแต่ก็ตัวอื่นๆก็ยังน่าสนใจอยู่เช่นกันนะครับก็จะมี story มีธีมเฉพาะตัวนะฮะมาดูแต่ละตัวที่เคยเชียร์กันไปก่อนหน้านี้นะครับอย่างตัว KKP เนี่ยก็ถือต่อนะครับเป็นหุ้นปันผลสูง ตัว Trailing Stop ตั้งเผื่อ 59.25 PTG Trailing Stop ตั้งเผื่อที่ 7.8 นะครับ GPSC Trailing Stop ตั้งเผื่อที่ 40 นะครับสำหรับตัวปั๊มน้ำมันนะครับไหนๆก็แตะแล้วเดี๋ยวแตะไปถึง OR ด้วยเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันต่ำนะทรงตัวต่ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ทางอดีต CEO ของทางปตทเข้ามาเป็นกระทรวงพลังงานด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยิ่งเป็นบวกกับพวกหุ้นปั๊มน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้น พวกแรงบีบที่จะมากดให้ปั๊มน้ำมันต้องค่าการตลาดต่ำมากๆเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะน้อยลงแล้วกันนะครับในมุมนี้ก็สำหรับตัว OR เนี่ยแนวรับ 14.2 นะครับต้าน 14.8 ถึง 15.1 แล้วก็ trailing stop ตั้งเผื่อ 13.6 นะตัวนี้ก็เชียร์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตัวอื่นๆบ้างนะครับตัวอื่นบ้างนะครับตัว WHA นะครับ แนวรับ 366 trailing stop ตั้งเผื่อ 356 นะครับอ๋อเมื่อกี้ผมลืมตัว GPSC ด้วยนะครับเดี๋ยวไปพูดถึงในบทวิเคราะห์วันนี้นะครับนักวิเคราะห์ของเราปรับเป้าหมายตัว GPSC ขึ้นนะครับตัว CK นะครับแนวรับ 15.4 แล้วก็แนวต้านอันนี้สำคัญคือ 16 และ 16.2 ผ่านได้ Let Profit Run แล้วนะครับที่เราเชียร์กันมาก่อนหน้านี้ Trailing Stop ตั้งเผื่อตรง 15 บาทนะครับถัดไปนะครับในส่วนของตัว B Grim นะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยลงหนังสือพิมพ์กันเยอะเกือบหลายฉบับเนี่ยเชียร์โรงไฟฟ้ากันนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าโรงไฟฟ้าก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจวันนี้นะครับ B Grim เนี่ยแนวรับ 12.8 นะ Trailing Stop ตั้งเผื่อ 12.3 ไม่หลุดถือต่อนะครับ AP นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่กลุ่มอสังหาที่เราเชียร์ขึ้นมานะครับแนวรับ 8 บาทนะครับ Trailing Stop ตั้งเผื่อ 775 ไม่หลุดก็ถือต่อนะครับหุ้นแบมนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันน่าสนใจนะครับเป็นไฮบริดลูกครึ่งระหว่างอสังหากับ non-bank นะซึ่ง
ตีมมาทั้งคู่นะครับแนวรับ 8.2 นะฮะตัวแบมนะครับ trailing stop ตั้งเผื่อที่ 8 บาทไม่หลุดถือต่อนะครับตัว Synnex นะครับแนวรับ 12.4 แล้วก็ trailing stop ตั้งเผื่อ 12 บาทไม่หลุดถือต่อตัว OR เมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะครับก็น่าจะเล่นเก็งกำไรต่อได้ ตัว SCGP นะครับ แนวรับ 17.5 แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ 17 ไม่หลุดถือต่อนะครับตัว Calcom นะฮะแนวรับ 15.7 นะฮะแนวรับ 5.7 นะครับตรงนี้ถ้าหลุด stop loss ก่อน ไม่หลุดถือต่อนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไฮไลท์เนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นช่วงเย็นๆแหละนะครับเขาคงจะมีการประกาศรายงานตัวเลขยอดขายสำหรับเดือนสิงหาซึ่งควรจะเห็นการฟื้นตัวเทียบกับเดือนกรกฎานะครับถ้าไม่ฟื้นนั้น stop loss ตั้งเผื่อที่ 5.7 นะครับอันนี้ผมบอกเผื่อไว้แล้วนะฮะแต่ถ้าฟื้นเนี่ยน่าจะเห็นจุดผ่านจุด bottom ของเขาละนะสำหรับตัว Calcom นะครับก็น่าจะเล่นเก็งกำไรกันได้ถัดไปตัว Advice นะครับโอ้อันนี้ขออภัยนะครับผมหยิบไปเป็น top pick แล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ถอดออกนะครับตัว OSP นะครับแนวรับ 17.4 แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ 17 นะครับตัวติดล้อนะครับแนวรับ 19.8 stop loss ตั้งเผื่อ 19 บาทนะครับไม่หลุดถือต่อ BA นะครับแนวรับ 14 stop loss ตั้งเผื่อ 13.6 BA นี่ผมว่าเขากำลังจะข้ามเส้น ตัวจุดกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับอันนี้สู้มา 2 วันนะสัปดาห์ที่แล้วที่หยิบขึ้นมาเชียร์นะฮะถ้าข้ามเส้นนี้ไปได้เนี่ยเขาจะขึ้นไปเล่น band บนทันทีนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับถัดไปบทวิเคราะห์วันนี้นะครับเป็น GPSC แล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับ GPSC แนะนำซื้อนะครับก็ปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับเป้าหมายใหม่เป็น 49 บาทเดิม 40 บาทยังคงคำแนะนำซื้อนะครับถัดไปตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับก็ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า ปีนี้เนี่ยถ้าดูตัวเลขทั้งปีคงจะไม่ดีนะครับแต่นักวิเคราะห์เรามองว่านะครับครึ่งปีหลังคงจะเห็นการเริ่มหยุดลงแล้วล่ะแล้วปีหน้าคงจะเห็นการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือปีนี้เป็นจุด bottom นะของ consumption นะครับแล้วก็ราคาหุ้นน่าจะสะท้อนไปในราคากันกับปัจจัยลบกันพอสมควรละนะครับหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ย top pick เราขอเป็นตัว CPALL นะครับแล้วก็สำหรับตัวอื่นๆเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเรามีออกบทวิเคราะห์แยกหลายตัวเลยนะครับเพื่อปรับเป้าหมายปรับคำแนะนำแต่ละตัวกันนะครับมาดูไล่เรียงกันนะครับแต่เดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆแต่เดี๋ยวรบกวนอ่านเพิ่มเติมในรายละเอียดในแต่ละตัวกันด้วยนะครับตัวแรกเป็นตัวดูโฮมนะฮะยังคงคำแนะนำขายนะครับปรับเป้าหมายขึ้นเป็น3.50 บาทเดิม2.70 บาทนะครับตัว global นะครับปรับคำแนะนำลงเป็นขายนะเดิมถือนะครับปรับเป้าหมายเป็น 6.2 เดิม 5.3 นะครับตัว Home Pro นะครับแนะนำถือนะครับปรับเป้าหมายขึ้นเป็น 8.4 เดิม 7.3 อันนี้เราไล่ปรับมาเรื่อยๆนะครับตัว CRC นะครับปรับคำแนะนำขึ้นเป็นถือเดิมขายนะครับเป้าหมายขึ้นเป็น 21.5 เดิม 18 นะครับในส่วนของข่าววันนี้นะครับก่อนที่จะไป Technical Analysis กันนะครับ มาดูข่าวที่นักวิเคราะห์เราคอมเมนต์ก่อน 2 ข่าวนะครับก็จะเป็นตัว OPEC Plus นะครับตกลงเพิ่มกำลังการผลิตนะครับอีกในเดือนตุลาคม ซึ่งอันนี้ก็คงจะไม่ดีกับหุ้นในกลุ่มที่เน้นน้ำมันดิบนะครับพวกน้ำมันต้นน้ำนะครับอย่างพวกสผ.พวกปตท.อาจจะรวมเหมารวมไปถึงพวกโรงกลั่นนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เสี่ยงจะโดน stock loss กันอีกนะครับถ้าเกิดน้ำมันกำลังการผลิตเพิ่มราคาน้ำมันลงนะครับแต่ว่ามันจะกลายเป็นบวกกับพวกตัวที่เป็น anti commodity ทั้งหลายนะครับยกตัวอย่างเช่นปั๊มน้ำมัน OR PTG นะครับปูนใหญ่นะ SCC ปูนใหญ่นี่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเขาไม่ได้เป็นโรงกลั่นเขาซื้อ ตัวสารตั้งต้นนะครับแนฟท่าในการผลิตปิโตเนี่ยนะครับซึ่งมันมาจากน้ำมันดิบถ้าน้ำมันดิบลงแนฟท่าก็ลงนะพูดกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นปูนใหญ่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์จากข่าวนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปดูพวกพลาสติกปิโตรเคมีกันขั้นปลายนะครับตัวที่ผมมองว่าเป็นพวก anti commodity น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นอย่างพวก EPG นะครับแล้วตัว S-Flex นะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มนะฮะอันนี้ก็เป็นการคอมเมนต์ข่าวในเรื่องของโครงการคนละครึ่งถ้ากลับมาปัดฝุ่นกลับมาใช้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักวิเคราะห์เราก็มองว่าน่าจะเป็นบวกกับพวก OSP พวก CBG นะครับแต่ว่าในอีกมุมนึงนะครับผมอยากจะเพิ่มหุ้นหน่อยละกันนะไอ้พวกโครงการคนละครึ่งเนี่ยเราจะใช้กันในร้านโชห่วยนะตลาดนัดนะครับหรือร้านที่ไม่ใช่เป็นร้านค้าขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นนะฮะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าพวก สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปแล้วกันนะใช้คำนี้นะครับนักวิเคราะห์เราก็มองไปที่เครื่องดื่มอย่างพวก CBG พวก OSP นะครับแต่ผมอาจจะขอมองเพิ่มหน่อยนึงนะว่าถ้าเราเดินไปโชห่วยเราจะเจออะไรนะครับก็จะเจอสินค้าของ Neo เนี่ยจะเจอสินค้าของศรีนานาพร SNNP นะครับจะเจอเมื่อเราเจอสินค้า Neo แล้วเราก็เจอซองแพคเกจจิ้งของ S-Flex นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่น่าจะรับอานิสงส์รับประโยชน์ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มเติม story นิดนึงนะครับนักวิเคราะห์เรามองว่าในส่วนของตัวกัมพูชานะครับตอนนี้ก็เริ่มมีสัมพันธ์ที่กลับมาดีขึ้นกับทางประเทศไทยเรานะครับหลังจากที่ได้นายกท่านใหม่นะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น sentiment บวกมาที่หุ้นที่เชื่อมโยงกับกัมพูชานะครับซึ่งก็จะลงไปที่ตัว CBG นะครับที่ก่อนหน้านี้มันลงเพราะข่าวนี้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงก็คือกลุ่มของสามารถนะครับก็คือตัว SAV นะครับที่ทำ ดูแลเรื่องของวิทยุการบินที่กัมพูชานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวตรงเลยนะครับสำหรับตัว SAV นะครับแล้วก็ตัวที่อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยนะครับก็คือตัว OR นะครับปั๊มน้ำมัน OR นะครับที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าทางกัมพูชาเขาจะแบนนะปั๊มน้ำมันของเรานะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าสัมพันธ์ดีขึ้นหุ้นชุดนี้ก็จะกลับมาเก็งกำไรได้นะครับนั่นเองนะฮะ มาดูข่าวอื่นๆบ้างนะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกไปส่วนใหญ่ข่าวเนี่ยเป็นลงที่หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้ากันซะเยอะนะครับแต่ผมก็พยายามคัดมานะครับอันแรกก่อนเป็นตัว B.Grimm นะครับเขาบอกบุกโซล่ามาเล คว้าโปรเจกต์ 20,000 ล้านนะครับมูลค่าประมาณ600ไซส์ประมาณ600เมกะวัตต์นะมูลค่าหมื่นกว่าล้านบาทนะครับอันนี้เป้าหมายขายไฟเข้าระบบภายในพฤศจิกายนปี 70นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวบวกมาที่ตัว B.Grimm นะครับซึ่งมาเลเนี่ยเขาคงจะต้องการไฟฟ้าเยอะสำหรับ Data Center ของเขานั่นเองนะครับตัว Gulf นะครับก็มีข่าวว่าทางคุณสารัตน์นะครับดึง JP Morgan ร่วมถือหุ้น Gulf 62 ล้านหุ้นแต่นี้เดี๋ยวต้องไปเช็คนิดนึงนะว่าคนที่ซื้อเนี่ยคือ JP Morgan จริงไหมหรือว่าเป็นการผ่านโบรกเกอร์ JP Morgan นะครับอันนี้ผมยังไม่มั่นใจข่าวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจริงก็เป็นบวกนะครับตัวกลุ่มปิโตรเคมีนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็มีข่าวว่า Exxon Mobil นะครับเล็งปิดโรงงานใน UK กับเบลเยียมนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวว่าถ้าเกิดว่าปิดโดยเฉพาะโรงงานปิโตรเคมีภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้ supply ปิโตรเคมีเนี่ยลดลงไปอีกได้อีกนะจากเดิมก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าเกาหลีลดญี่ปุ่นลดจีนกำลังจะลดอันนี้ก็มีข่าว Exxon Mobil อีกนะครับซึ่งก็เลยเป็น story มาที่หุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวต้องติดตามต่อนะครับก็คือพวกโครงการของรัฐบาลทั้งหลายรถไฟฟ้า 20 บาทอันนี้ไฮไลท์เลยว่าจะเดินหน้าต่อไหมถ้าไม่เดินหน้าต่ออาจจะเป็น sentiment ที่ไม่เป็นบวกกับพวก BTS VEM นะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็เก็งกำไรบวกกันขึ้นมาแต่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้ามันล้มไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาจจะเป็นภาพ sentiment ลบสั้นๆนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มพวก BTS VEM นั่นเองนะครับ เดี๋ยว part ถัดไปนะครับวันนี้ก็พบกับคุณธนัฐธรนะเช่นเดิม
ครับสวัสดีครับก็มาต่อกันที่ part ทางด้านเทคนิคนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าตลาดเนี่ยก็มีการกลับขึ้นมา rebound ได้ค่อนข้างดีนะหลังที่ลงไป test แนวรับค่าเฉลี่ยระยะสั้นบริเวณโซน 1250 นะครับโดยที่การ rebound เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดบวกไปราวๆสัก 12 จุดนะครับมาปิดที่บริเวณ 1,264 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านบาทนะครับโดยที่แรงซื้อหลักๆเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีมาจากนะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มขนส่งแล้วก็กลุ่มพลังงานระหว่างวันก็มีการย่อลงมาทำ low บริเวณ 1255 นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ high บริเวณ 1270 ก่อนตลาดปิดเนี่ยมีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับ ภาพรวมเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าตัวดัชนี SET Index เนี่ยเป็นภาวะของการพักตัวในแนวโน้มขาขึ้นนะครับซึ่งรูปแบบของตัวดัชนีเนี่ยเป็นการพักรูปแบบของ bullish rectangle หรือว่ารูปแบบสี่เหลี่ยมเพื่อรอปรับขึ้นต่อ เราจะเห็นได้ว่าฐานบริเวณ 1230 1240 เนี่ย เป็นจุดแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับโดยเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีแรงหนุนหลักๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม domestic play นะครับที่มีการปรับขึ้นมานะครับโดยเฉพาะกลุ่มของขนส่งนะครับค้าปลีกแล้วก็กลุ่ม finance นะครับซึ่งเรามองว่าดัชนีถัดจากนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นรอบของการกลับตัวนะครับหรือว่าการเปิด upside ขึ้นไปอีกเนี่ยถ้าหากข้ามบริเวณ 1280 ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับระยะ 2 เดือนที่ผ่านมา หากข้ามไปได้เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสเปิด upside ไปที่บริเวณ 1,300 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ปัจจัยหนุนเราจะเห็นได้จาก MACD แล้วก็ RSI เนี่ยยังเร่งระดับนะครับเข้าสู่เขต bullish ขึ้นมานะครับ แนวรับวันนี้นะครับเรามองไว้ที่ 1253 1257 แนวต้านก็ 1280 เป็นจุดสำคัญ หากผ่านได้เรามอง upside ไปที่ 1,300 จุดนะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ถ้ามีหุ้นอยู่เนี่ยก็ let profit run ไปนะครับไม่หลุดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะสั้น 5-10 วัน เรามองว่าถือต่อได้นะครับ หากไม่มีหุ้นเนี่ยก็แนะนำการย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อบริเวณโซน 1253 1257 นะครับสำหรับหุ้นเทคนิคนะครับเราก็เน้นไปในกลุ่มค้าปลีกนะครับอย่างตัว CPALL ที่ยังคง laggard อยู่นะครับอย่างที่ ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า ตัว CPALL เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเพราะว่าราคายังอยู่ภายใต้ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน แต่ว่าสัญญาณในเชิง pattern หรือว่าตัวราคาเนี่ยเริ่มมีการเปิด upside คือราคามีการ breakout กรอบบน ของตัว downtrend ขึ้นไป พร้อมทั้งเราจะเห็นได้ว่าตัว volume เนี่ยกลับเข้ามาค่อนข้างสูงพอสมควร ตามมาด้วยตัว RSI เนี่ยที่เร่งระดับเหนือ 50 ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าย่อลงมานะครับบริเวณ 46.75 ถึง 47.50 เนี่ยเรามองว่าสะสมได้นะครับแนวต้านก็มองไว้ที่ค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับจะอยู่แถวๆบริเวณ 50 บาท นะครับแล้วก็จุด stop loss ถ้าลงมาแตะบริเวณ 45 นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราเลือกมานะครับเราเลือกเป็นตัว SCGP นะครับ SCGP เนี่ยเป็นภาพหลักเป็นลักษณะของการแกว่ง up trend channel ขึ้นไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าฐานราคานะครับค่าเฉลี่ย 75 วันเนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างดี คือราคาลงมาทีไรเนี่ยจะเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างดีนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทำฐานค่อนข้างน่าสนใจ ราคามีการ breakout ค่าเฉลี่ยระยะสั้นขึ้นไปได้นะครับโมเมนตัมเรามองว่าเริ่มกลับเข้ามาละสำหรับ SCGP นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับ MACD นะครับที่กลับมายืนเหนือแกนศูนย์ได้นะครับSCGP นะครับเราเน้นตั้งรับบริเวณ 17.7 นะครับถึง 18 บาท ส่วนแนวต้านก็มองที่ high เดิมไปก่อนนะครับจะอยู่ที่ 19.4 ถึง 19.6 แล้วก็กรณีผิดทางเราให้จุด cut loss ไว้ที่ 17.3 นะครับ สำหรับพอร์ตเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับตัวแผน B ถือต่อนะครับต้นทุน4บาท98นะครับแนวต้าน5บาท35 5บาท50 stop loss 4บาท76 AAV ถือต่อนะครับต้นทุน1บาท26แนวต้าน1บาท34 1บาท37 stop loss 1บาท20นะครับ ส่วน OFP นะครับรอซื้อที่ 16.70 บาท 17 บาท มารีนะครับถือต่อนะครับต้นทุน 5.55 บาทแนวต้าน 6 บาท 6.20 บาท stop loss 5.40 บาทนะครับดูโฮมนะครับทุน 4 บาท แนวต้าน 4 บาท 34 4 บาท 50 stop loss 3 บาท 78นะครับส่วน HANA ถือต่อเช่นกันนะครับต้นทุน 24.7 แนวต้าน 26 บาท 27.5 stop loss 23.8 ส่วน CBG ลงมาแตะ trailing stop ไปครับขายไปที่ 55 บาทนะครับ AI ถือต่อต้นทุน 4 บาท 94 แนวต้าน 5 บาท 20 5 บาท 50 แล้วก็ stop loss 4 บาท 74 IVL ถือต่อเช่นกันนะครับรอขายที่ 23.2 23.9 นะครับ stop loss 21.3 ส่วน BA นะครับลงมาแตะ trailing stop นะครับขายไปที่ 14 บาท SIT นะครับถือต่อนะครับต้นทุน 21.4 แนวต้าน 23 บาท 24.1 stop loss 20.4 แล้วก็สุดท้ายตัวแม็กยีหรือว่า MC ก็ขายทำกำไรไปที่ 11 บาทนะครับก็สำหรับภาพรวมเทคนิคมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกับคุณอรรักษ์กับ part ตราสารอนุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก SET50 Index Future เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะดาวโจนส์ปิดลบไป 220 จุด ขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ก็ปิดลบเช่นกัน1เหรียญ61 เซนต์ ลบประมาณ 2.5% นะคะ มาปิดที่ระดับ 61.87 หลังจากที่ OPEC Plus มีมติเพิ่มการผลิตน้ำมันอีก 137,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ นี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางราคาน้ำมัน ส่วนปัจจัยอื่นที่ให้ตามนะคะ ในวันพุธมีรายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ วันพฤหัสนะคะ ก็จะมีปัจจัยสำคัญก็คือผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรป แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐนะคะ สำหรับความเห็นฟิวเจอร์ระยะกลางยังคงมองแกว่งขึ้นนะคะ หลังจากยืนได้เหนือ 802 ก็ในระยะสั้นประเมินแนวรับ 812 ถ้ายืนได้ตรงนี้ก็มีลุ้นเด้งไป 825 833 แนะนำเปิด long ที่ 812 แล้วก็ปิด 825 833 ให้จุด stop loss 807 ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะ ก็คาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งขึ้นได้ แนะนำเปิด long ที่ 814 แล้วก็ปิดสถานะ 819 824 ให้จุด stop loss ที่ 809 ค่ะ ตัวถัดไปนะคะเป็นทองคำทองคำ ได้ปัจจัยบวกจากตัวเลขจ้างงานนะคะที่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมากนะคะตลาดคาดไว้ที่ 75,000 ตำแหน่งแต่ออกมาจริงแค่ 22,000 ตำแหน่งตรงนี้ก็สะท้อนตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอก็หนุนคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะคะโดยถ้าดูจากเครื่องมืออย่าง Fed Watch 2นะคะตอนนี้ให้น้ำหนัก 64% ที่เฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยลงภายในสิ้นปีนี้นะคะลงอีก 0.75% ก็ตรงนี้ถือว่าให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนที่ 38% ตอนนี้ลดขึ้นมาเป็น 64% ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางของราคาทองคำนะคะส่วนทางดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าตรงนี้ก็เป็นบวก ก็สำหรับทองนะคะก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ 3,600 นะคะตอนนี้ก็ย่อมาหน่อยหนึ่ง 3,588 ก็ยังคงแนะนำเปิดลองในช่วงย่อนะคะขยับแนวรับแนวต้านขึ้นมาในส่วน Go ออนไลน์แนะนำเปิดลองที่ 3572 แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน 3602 3627 ให้จุด stop loss ที่ 3552 ส่วนคนที่ได้เปิดลองไปเมื่อวันพฤหัสนะคะ 3533 ก็อาจจะได้ปิดไปที่ 3592 ในส่วน Gold Future 10 บาทนะคะแนะนำเปิดลองเช่นกันในสัญญา GF 10 V25 ที่ 54,520 แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน 54,970 55,320 ให้จุด stop loss นะคะถ้าหลุดต่ำกว่า 54,200 สำหรับคนที่ได้เปิดลองไป 54,210 เมื่อวันพฤหัสนะคะก็อาจจะได้ปิดไปที่ 55,020 ในส่วนของทองคำนะคะปัจจัยสำคัญเลยในสัปดาห์นี้ก็คงต้องติดตามตัวเลข CPI หรือตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่ประกาศในคืนวันพฤหัสนะคะ ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ